เรียกได้ว่าวันนี้เราได้ประโยชน์เยอะมากเลยนะคะ จากศาสตร์และก็ศิลปะป้องกันตัวที่เรียกว่ามวยไทย เพราะเราสามารถจะอย่างที่ครูเต้ยบอกเลยเรื่องของระยะ
ครับ ระยะ
เรื่องของ
สัดส่วนการลวงและโอกาสนะครับ
สัดส่วน การลวงและโอกาสซึ่งสำคัญมากเลยนะคะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยร่างร่ำทั้งสองคนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แต่ ขอบคุณผู้ช่วย แต่ตัวเรายังต้องอยู่ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาฝึกธรรมดา เราจะต้องมีการทดสอบถูกประเมินผลด้วยโดยครูเต้ยของเรา พร้อมหรือยังที่จะเจอกับผู้ร้ายของเรา
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วโอ้โหเสียงหนักแน่นมาก ขอเชิญผู้ร้ายของเราในวันนี้ด้วยนะคะ
เฮ้ยขอเบอร์แฟนกูเหรอ
เปล่าพี่เปล่า
เฮ้ยยังไม่ทันอะไรเลยเข้ามากระชากเสื้อกันเลยทีเดียว เราจะไม่ได้ให้น้องทำทั้งหมด แต่เราจะสรุปให้ว่าเรามีโดนกระชากเสื้อ โดนต่อย โดนถีบ โดนกอดจากข้างหลัง แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังมีกรณีที่โดนคร่อม แล้วก็มีอาวุธ อาวุธก็มีไม้ ขวด และมีด
เป็นต่อยครับ
ต่อยกระชากเสื้อนี่แน่นอนแล้วเมื่อกี้เห็นพี่ผู้ร้ายมากะกระชากเสื้อเต็มที่หนึ่งท่าละแล้วก็กรณีโดนต่อย ขอข้างหลังด้วยได้ไหมกอดข้างหลัง
ได้ครับ
จับ
ข้างหลังขออีกท่าหนึ่งแล้วกันเป็นอาวุธ
มีด
มีดโอเคสี่ท่านะคะ เราจะดูว่าน้องเขาจะสามารถทำผ่านหรือเปล่า ท่าแรกเลย โดนกระชากเสื้อ คราวนี้เราไปท่าที่สองเลยดีกว่า ให้ครูเต้ยเป็นคนประเมินนะคะว่าถ้าน้องโดนต่อยแล้วน้องจะแก้ไขสถานการณ์ได้ไหม อันนี้พอได้ไหมคะครูเต้ย
พอได้ครับแต่ยังไม่ชัดแต่ก็คืออย่างน้อยน้องก็หลบแล้ว
พอได้ อย่างน้อยน้องก็ฉากแล้ว
ฉากหลบมาแล้ว
งั้นต้องให้ครูเต้ยดูอีกทีนึง ให้ครูเต้ยดูอีกทีนึงเฮ้ย
อ่า
โดนโอบกอดจากข้างหลัง
ออก อ่า โอเคอันนี้ใช้ได้ครับ
อันนี้ใช้ได้โอเคถือว่าสติดี คราวนี้มีอาวุธแล้วนะ มีอาวุธแล้วนะ มีมีดด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะครู
อ่าใช้ได้ครับ ก็เราจะมาบอกเลยว่าน้องเขามีจุดเด่น แล้วก็ข้อที่ควรจะต้องปรับปรุงตรงไหนแล้วกันเนาะ
ค่ะ
คือเขาค่อนข้างจะว่องไวเขาตัวเล็กเขาคล่อง แต่ว่ายังขาดในเรื่องของการความชำนาญเฉยๆ
ค่ะ
อาจจะต้องมีการฝึกฝนเพิ่มเติม แต่วันนี้ด้วยระยะเวลาเพียงเท่านี้ ถือว่าโอเคมากครับ
อย่างน้อยน้องก็มีสติมีความรู้ติดตัวที่จะใช้ป้องกันตัวเองแล้ว
ใช่ มีความมั่นใจแล้ว ครับความมั่นใจเพิ่ม
นะคะ คราวนี้ต้องกลับมาถามน้องบ้างว่าถ้ากลับเหตุการณ์หมายถึงว่าสามารถย้อนอดีตกลับไปในวันนั้นได้อะแล้วเรามีวิชาอย่างนี้แล้วกลัวไหมคะ
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวแล้ววันนี้รู้สึกไงบ้างกับการที่ได้เรียนศาสตร์ศิลปะป้องกันตัวในวันนี้
ก็ได้ประโยชน์ครับ เพราะว่าเราใช้ป้องกันตัวเวลาเกิดเหตุการณ์แบบที่ผมเคยเจอได้
คิดว่านะคะคงไม่มีใครอยากให้เกิดอยู่แล้วแต่อยากจะรู้ว่าถ้าครั้งหน้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกคิดว่าตัวเองจะสามารถป้องกันตัวเองได้ไหม
ได้ครับ
ได้ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องถามว่าวันนั้นมีสติหรือเปล่านะคะซึ่งสติเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วก็เป็นเหตุผลหลักๆเลยที่ทางรายการเราต้องการจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมีความรู้ในเรื่องของศิลปะป้องกันตัวไว้เพื่อป้องกันตัวเองและที่สำคัญก็คืออะไรก็แล้วแต่ค่ะสติคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยในแต่ละครั้งที่เกิดเหตุการณ์ที่ เหนือความคาดคิดแล้วก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะคะ
สำหรับข้อคิดวันนี้นะครับ หลักๆเลยผมจะดูในเรื่องของการวางแผน การวางแผนเป็นหลัก ก่อนขั้นเผชิญเหตุ คือถ้าเราเผชิญเหตุแล้วบางทีถ้าเรามีการวางแผนไว้ล่วงหน้า มันจะช่วยให้เราคิดได้เร็วขึ้น มีการตอบโต้ มีการ ตอบสนองที่เร็วขึ้นในการหลบหลีกจะหนีหรือจะสู้ จะทำได้เร็ว การสังเกตก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกัน เพราะว่า เราต้องดูก่อนว่าถ้าเราจะสู้เขาเนี่ยเขามีอาวุธหรือเปล่า เราคุ้มไหมที่เราจะไปปะทะกับเขา จากที่เราอาจจะบาดเจ็บเล็กน้อยหรือว่าจะหนีได้เราอาจจะได้รับบาดเจ็บรุนแรงหรือว่าถึงขั้นชีวิตได้
สำหรับวันนี้นะคะต้องถามครูเต้ยค่ะว่าผลทดสอบครูเต้ยคิดว่าการประเมินผลในวันนี้เนี่ยดูแล้วน้องเขาน่าจะผ่านหรือว่าไม่ผ่านคะ
ผ่านครับ
ผ่านเย้
ระยะเวลาแค่นี้นี่ใช้ได้เลย
ใน โอ้ใช้ได้เลยกับระยะเวลาแค่นี้นะคะแล้วก็จริงๆวันนี้น้องถือว่าได้เยอะมากเลยสำหรับน้องนะคะในวันนี้เราก็มีเสื้อนะคะเรียกได้ว่าน้องเป็นหนึ่งในผู้ปฏิบัติการของเราสามารถปฏิบัติภารกิจ E-Fight ของเราสำเร็จนะคะก็รับไปเลยค่ะเสื้อยืด E-Fight นะคะ ถือว่าน้องได้ผ่านหลักสูตร Emergency Fight ของเราเลย ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณครูเต้ยด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณน้องด้วยรวมไปถึงผู้ร้ายของเราต้องขอบคุณด้วยนะคะ
หลังจากได้เรียนแล้วก็ได้ผ่านการทดสอบแล้วครับ ก็รู้สึกว่า มั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะครับ รู้สึกว่าเราสามารถเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ที่เราจะถูกทำร้ายได้ครับ ก็อยากฝากข้อคิดไว้ให้กับคนที่เจอกับเหตุการณ์ที่ไม่ว่าเราจะโดนทำร้ายหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ครับ อย่างแรกเลยคือต้องมีสติ 2 คือ ถ้าเราหนีได้ หลีกเลี่ยงการปะทะได้ให้เราหนีวิธีสุดท้ายคือถ้าต้องปะทะจริงๆก็คือกลับไปข้อแรกก็คือปะทะอย่างมีสติอย่าไปมุ่งทำร้ายเขาเราแค่เอาตัวรอด จากเหตุการณ์ตรงนั้นก็พอครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเรียกได้ว่าน้องเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในขบวนการ E-Fight ของเราแล้ว เพราะว่าสามารถจะร่ำเรียนวิชาในเวลาสั้นๆนะคะแล้วก็สามารถเอามาคือประยุกต์ใช้จนเกิดผลแล้วก็ได้ผลจริงจนผ่านหลักสูตรในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณครูเต้ยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
เพราะว่าครูเต้ยนี่ก็ถือว่าเอาศาสตร์ศิลปะป้องกันตัวนะคะ จากชมรมอรรถยุทธมาแนะนำท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนเลย วันนี้นะคะครูเต้ยเนี่ยมีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากพวกเราด้วย
ตอนนี้นะครับคือชมรมอรรถยุทธเนี่ยนอกจากจะฝึกต่อสู้ป้องกันตัวแล้ว ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับ ก็คือการยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรี ก็คือเดี๋ยวเราครั้งหน้าเนี่ยเราจะจัดกันในเดือนมิถุนายนนี้วันที่ 7 ร่วมกับเดอะมอลล์โคราชซึ่งถ้าใครว่างก็สามารถติดตามได้เราจะจัด 2 รอบนะครับ รอบแรกก็คือรอบเช้าเวลา 10:30 นแล้วก็เป็นรอบบ่ายเวลาบ่าย 2 โมง 14 นาฬิกา ซึ่งสามารถติดตามรายละเอียดได้ทาง Facebook อรรถยุทธนะครับ เข้าไปว่าเป็น Facebook www.facebook/ อรรถยุทธเป็นภาษาไทย
และที่สำคัญวันนี้เราต้องขอขอบคุณสถานที่ที่นี่นะคะ Dream World สวนสนุกที่เรียกได้ว่านี่เสียงกรี๊ดเกรียวกราวมากนะคะ วันนี้เนี่ยถือได้ว่าหมดเวลาแล้วกับรายการ E-Fight ภารกิจพิชิตภัยของเรา แต่คราวหน้าเนี่ยรายการของเราจะเป็นศาสตร์และศิลปะป้องกันตัวแบบไหนนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะกับรายการ E-Fight วันนี้ขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวนสนุก Dream World ฉลองครบรอบ 20 ปี ได้จัดกิจกรรมฟินข้ามฟ้าพาตะลุยดิสนีย์แลนด์ มอบโชคให้ลูกค้าที่มาเที่ยว Dream World ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม 2557 ได้ลุ้นเที่ยวฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ฟรี รวม 20 ท่าน พร้อมรางวัลอื่น ๆ อีกมากมาย รวมมูลค่าทั้งสิ้นกว่า 1 ล้านบาท เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุน Dream World ด้วยดีมาโดยตลอด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 025778666 หรือที่ www.dreamworld.co.th